เปิดไป เฮ้ยคันเบ็ดฉัน
เอาไม่ยอม ไม่ยอม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAKGOFTOKPRA นะครับสำหรับวันนี้เนี่ย ผมก็ได้ทำการไป test คันมานะครับโอเคมันเป็นการ test คันนะครับ test คันคันนี้นั่นเองนะครับเป็นคันขนาดพกพามากๆเลยเล็กมากๆนะครับเป็นคันNeptune Spear นะครับผมนะเป็นคันสไลด์นะผมราคา250 บาทนะครับที่ผมเพิ่งทำไปอ่ะแหละเป็นการรีวิว unbox นั่นเองแต่อันนี้เนี่ยมันก็เหลืออีก ที่ผมยังไม่ทำก็คือการเอาไปใช้งานนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นการใช้งานนะครับแบบเขาเรียกว่าไงอะเหมือนแบบก็ใช้งานแบบ test นะครับว่ามันเป็นยังไงวันนี้เนี่ยก็ยังไม่โดนอะไรมากปลาเนี่ยคือยังแทบไม่โดนเลยนะครับผมสำหรับปลาเนี่ยก็เป็นไซส์เล็กมากๆแต่ก็นะครับมันก็จะมีเหตุผลอยู่ว่าทำไมได้โดนตัวเท่านั้นนะครับโอเคในคลิปก็เดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมซึ่งผมบอกก่อนเลยครับข้อดีอย่างที่หนึ่งครับใช้ง่ายพกพาสะดวกมากๆผมแบบกระทัดรัดสุดๆนะครับผมแล้วก็การเซ็นคันเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ดีเลยนะครับคือการส่งเหยื่อนะครับผมส่งเหยื่อดีมากนะครับเป็นคัน5ฟุตส่งเหยื่อดีมากเหยื่อประมาณ3กรัมนะผม3กรัม5กรัมเนี่ยคือส่งดีมากได้ระยะนะผมแบบรองรับแบบเหยื่อที่มันหนักกว่านั้นก็ใช้ได้เหมือนกันนะผมลองมาแล้วนะครับประมาณสัก10กรัมนะโอ้โหแบบสุดยอดมากนะผมสำหรับคันนี้รองรับถึงสาย PE 0.8 นะครับผมนะใครสนใจก็มีลิงก์นะครับผมด้านล่างเลยถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปรับชมการรีวิวแบบ test คันกันได้นะครับผมนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผมไปเจอกันนะครับผมสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง NAKGOFTOKPRA นะครับวันนี้เรามาอยู่ที่สะพานอ่าวน้อยนะครับที่ทุกคนเฝ้ารอในการที่เห็นผมจะมาตกที่นี่บางคนนะครับก็อยากจะรู้ว่าตกได้หรือยังตกได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมมา test นะผมเป็นคันยืดหดคันนี้นั่นเองพร้อมรอกหนึ่งคันพร้อมรอกหนึ่งอันเป็นรอก KastKing Billion Eagle นะครับนี่เป็นไงพัตโตมาแล้วการ test คันนี้ 1.5 นะวันนี้จะมาเคาะทั้ง micro jig นะครับผมเป็น Jackway นะครับผมโอเค3กรัมนะครับน้ำนี่กำลังดีเลยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราก็ไปดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรให้เราตกไหมนะครับไม่รู้เหมือนกันไม่ได้มานานนะครับเดี๋ยวนะครับทุกคนโอเค ชึบชึบชึบ ชึบ โอเค คันนี้ผมก็ทำ คลิป รีวิว unbox ไว้แล้วนะครับ ก็ไปรับชมกันได้นะครับผม ส่วนเรื่อง test เนี่ยก็มา test กันวันนี้เลยนะครับ ใครจะมาตกก็มาได้นะครับ นี่ คันพวกนี้นะครับเวลาใช้เสร็จก็ดูแลนิดนึงนะครับผม นี่ใช้เป็นสีนี้แล้วกันนะครับผม น้ำก็ค่อนข้างใสนะครับ Micro Jig Jackways นะครับแกะปุ๊บใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม เบ็ดมีให้อยู่แล้วครับ1อัน โอเคครับผม งานเล็กๆนะผมเคาะเล็กๆนะ เคาะงานเล็กๆไปดูกันดีกว่า ครับ เก็บก่อน แล้วก็มานะครับก็รักษาความสะอาดกันด้วยนะครับ จะได้มีที่ตกปลานะครับงั้นเดี๋ยวเขาปิด โอเค ไปเลยเดี๋ยว อันนี้เป็นเรืองแสงนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่าทุกคนคือ ไม่ได้มาตกนานมาก นะครับ นานจริงๆ มีทั้งเต็กลงเต็กเล้งนะครับพร้อมจะสอยเหยื่อคุณให้ขาดไปเลยทีเดียว เดี๋ยวขยับก่อนนะครับ โอ้โหทุกคน น่ากลัวว่ะเต็กเล้งทั้งเลยอ่ะ <coughs> โอ้โห มันจะโดนเล่นหรือเปล่านะครับทุกคน โดนเล่นก่อนหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เต็กลงเต็กเล้งนะครับทุกคน เยอะแยะไปหมด มาไป ต่อเรื่อยๆดูกันนะครับ ไม่ได้มานานจริงๆทุกคน ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะสถานที่แห่งนี้ ก็ เฮ้ยทุกคนมาแล้วหนึ่งตัว เป็นปลาอะไร โอเค ปลาแป้นทุกคนโอเคที่นี่มีปลาแป้นนะครับหนึ่งตัว เป็นบองตรง ปลาที่ มันกินทำไม กินทำไม
Anak mak tayu. Hei. Aku mak tayu.
เอ้าโดนกระซวบแล้วทุกคนโดนไอ้เต็กเล้งซวบไปแล้ว ปลาแป้นเราโดนเต็กเล้งกระซวบ เหมือนปลายังไม่เข้าทุกคน โดนทุกคน เฮ้ยโดนแล้วเฮ้ย นี่ เป็นไอเหลือง นั่นเองนะไอเหลือง กับเช้าวันนี้นะครับผม ไอเหลืองกัดไมโครแจ็คนะครับทุกคน นี่โอเค ไอเหลืองตัวเล็กๆไป เนี่ยทุกคนผมย้ายหมายรวดเร็วให้ดู ไปฝั่งนู้นดีกว่าเขามีอ้อยเหยื่อด้วย หดก่อนหดก่อน หดก่อน นี่ เนี่ย หด เดี๋ยวไป จะย้ายฝั่งนู้นกันทุกคน ร้อย เสร็จ นี่ ฮัลโหลโคตรง่าย โอเค ย้ายมาแล้วทุกคน นี่ เป็นสะพานข้างเขานะ ก็ เคยมาตกครั้งหนึ่ง เราทำคลิปไว้ นานแล้วอ่ะแล้วก็ ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า มา ตกปลาแล้วครับลุง
ไปเห่าอ่ะ
อ๋อที่เกาะเรือใช่ไหมครับ โอ้ โอ้
กินเยอะยากมันไม่ใช่กิน
โอ้มาแล้วกินแล้วลุง อุ้ยตัวใหญ่ๆทั้งเลยปลากล้วยด้วยอ๋อมันมีปลาอื่นมากวนใช่ไหมลุง ใช่ปะ มันเลยไม่ค่อยกิน โอ้ยตัวใหญ่ไหมลุง <laughs> ตัวใหญ่ไหม ลุงใช้ปลาอะไรตกอะปลาทูเหรอ
ปลาทู
โอ้
ต้องมีหมึกหรือไม่มีหมึก
ถ้าหมึกมันเหนียวหน่อยนะ
คือมันไม่มีปลา ที่ปลาทูสดแล้วปลาทูเน่ามันกินแล้วก็เน่า
อืม
ดูลำนอกก็เยอะ ที่เหวียงเบ็ดไม่ถึงนะ
อืม
ดูลำโน้นน่ะ
ครับ
มันเหวียงเบ็ดยาก
ตรงไหนอะลุงลำนู้นเหรอ
นู้นตัวใหญ่นู้น
อ๋อ เอาทุกคน อะไรครับเนี่ย ลูกไอ้สากทุกคน เอาชิละ จับปล่อยก่อน เดี๋ยวให้โตก่อน ฮึบ โอ้ลูกไอ้สากลูกไอ้สาก ลูกไอ้สากฮะ เต็มหมดเลยเห็นแท่งๆตัว โอ้ยมาเต็มเลย ดูดีกว่าไปดูดีกว่า โอ้ยตัวใหญ่ๆกันเลย โอ้โห เพียบเลย
ไปแล้วเลิกเหลือเข้าแล้ว
ไปครับ
พอเหลือเข้าแล้วเลิกแล้ว
เหลือเข้าแล้ว
เกะกะขึ้นป่า
โอ้ อุ้ยตัวใหญ่ก็มีนะครับ มันไม่กินเบ็ดมันเลยอ่ะ โอ้ย